สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วครับ วันนี้ก็มารับชมขบวนรถนะครับ ก็ กำลังจะเข้าสู่สถานีครับ เป็นขบวน 86 ครับ FC ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝาก กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ กับช่อง ป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วครับ รับชมครับขบวน 86 ครับ ก็ผ่านไปแล้วครับ เป็นขบวน 86 ครับ FC เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ ให้กับ ป้ะป๊าสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็ ทำสองช่องนะครับ วันนี้ตั้งกล้อง สองตัวนะครับ คู่กัน นะครับ ก็ เป็นบรรยากาศนะครับ การเข้าเวรที่ สถานีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้ครับ กับบรรยากาศที่สถานีตอน มืดๆครับ สวัสดีครับ